เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับมา กินน้ำมาย่างกินน้ำมากินไอติมแบบชิวๆครับ นี่ครับ ตอนนี้บังกล้องเนาะ <laughs> ตัวใหญ่จริงๆบังกล้องครับ โอ้โห ด้านนี้กับร้านขายเคสโทรศัพท์ครับ แล้วก็ขายอะไรเอ่ย ขายกาแฟขายกาแฟเนาะ โอ้ร้านนี้ขายดีจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ ป้านี่ครับมาด้านนี้เป็นเฮมอโรมาก็ขายดีครับ ในซอยคนก็เต็มนะครับในซอยแต่ไม่ขอเข้าไปเด้อครับ นี่ครับพี่น้องเฮมอโรมาครับนี่ครับ แต่มาแจนี้เป็นโซนสตรีทฟู้ดครับแจนี้ครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็นสาวหมวยเนาะนี่ครับเป็นหนุ่มตีเป็นหนุ่มฝรั่งครับป๊าด มาตรงนี้เยอะจริงๆครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับ หลั่งไหลกันเข้ามาครับมาเที่ยวเมืองไทยครับเมืองไทยกับเมืองแห่งเสรีภาพครับเมืองแห่งความสุขเนาะนี่ครับ มาแล้วก็สุขใจนะครับ นี่ครับ ป๊าดด้านนี้ก็เต็มครับพี่น้องนี่ครับ อือหือ โอ้โห มาวันนี้คนก็หลายพี่น้องเอ้ยนี่ครับบ้าด้านนี้ก็เต็มครับ สุดยอดจริงๆเมืองไทยครับแล้วเราจะไปด้านไหนเอ่ยครับ มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับพี่น้องนี่ครับเป็นสาวหมวยครับสวยสวยครับพี่น้อง ป๊าดเนาะ คนหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยในหน้าฝนนะครับ ด้านหน้านี้เดินเต็มนะครับ เบื้องหน้าเบื้องตาก็เป็นชาติต่างชาติทั้งนั้นนะครับพี่น้องนี่ครับเป็นสาวฝรั่งนี่ครับ คนหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้กาจะขอพาทุกคนนะครับมาย่างชมภาพบรรยากาศเด้อครับ มาเยอะจริงๆวันนี้ก็คาค่ำไปด้วยชาวต่างชาติครับ ร้านขายไอศครีมมะม่วงครับ โอ้โห รอบบ่ายสามครึ่งคนก็หลายนะพี่น้องนี่ครับ วันนี้มาเต็มๆเนาะวันนี้วันนี้มาแบบฉ่ำๆครับ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับ เยอะจริงๆ โอ้โหสุขใจสุขใจครับ ขอกราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งสองฝากฝั่งทั้งที่อยู่ในเมืองไทยอยู่เมืองนอกเมืองนานะครับเดี๋ยวคลิปนี้กะจะขอพาทุกคน มาเที่ยวชมภาพบรรยากาศนะครับ อยู่ที่ตลาดนัดจตุจักรนะครับ วันนี้เต็มไปด้วยชาวต่างชาติจริงๆครับนี่ขนเซอร์กรุ๊ปครับ <laughs> ขนเซอร์กรุ๊ปครับ สุดยอดจริงๆนี่ครับ ลงเคิงมาก็ลากกระเป๋ามาเที่ยวเลยเนาะนี่ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็อาจจะขอย้างหนึ่งรอบนะครับ เดินชมหนึ่งรอบเนาะย้างชมภาพบรรยากาศนะครับ ป๊าดด้านนี้ก็เต็มครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ลากกระเป๋ามาด้วยเนาะแบบนี้ต้องลงเครื่องมาใหม่ๆนะครับ อือหือ มาย่างกินเนาะแบบชิลๆครับ มามองนี้ก็หลายครับป๊าดมองนี้ล้นหลามครับพี่น้องนี่ครับมองนี้เต็มคาราเบลครับนี่ครับ อือหือ หลั่งไหลมาเที่ยวแต่เมืองไทยเนาะ แบบนี้เพื่อนบ้านดิ้นแน่ครับบางชาตินะครับ บางชาติต้องอิจฉาคนไทยนะครับที่มีคนก็หลั่งไหลมาเที่ยวแต่เมืองไทยนะครับ การนี้ก็เป็น G-Shock ครับ ป๊าดนี่ครับ มาย่างชมวิวมาย่างชมภาพบรรยากาศเนาะแบบชิลๆครับนี่สาวน้อย <laughs> มากับพ่อกับแม่ครับ ร้านขายเสื้อผ้าก็เต็มครับ ราคาก็ย่อมเยานะครับราคาก็ไม่แพงนะครับ ถือเงินมา สองสามร้อยก็ซื้อได้นะครับ ร้อยยี่สิบบาทร้อยแปดสิบบาทหนึ่งร้อยบาทครับเสื้อผ้าถูกถูกครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ นี่ครับ เป็นชาติต่างชาติทั้งนั้นครับมาด้านนี้ด้านซ้ายมือก็เป็นร้านแบบหนังชิวๆครับนี่ครับ ร้านนี้ฝรั่งเยอะมากครับร้านนี้ครับ ไม่ไหวไม่ไหวเพลงเสียงดังครับเป็นเพลงฝรั่งด้วยครับ โอ้โหเยอะจริงๆวันนี้ ป้าพี่น้องเบิร์นะครับมามุมนี้คนกระหลายครับเต็มครับนี่ครับ วันนี้บ่าวนัทก็รีบมาครับกลัวฝนตกครับ โอ้โห มาด้านนี้ก็เต็มครับพี่น้องเบิ้งนะครับ คิดว่าที่มาย่างตรงนานี้คิดว่าเป็นชาวต่างชาติเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะรอบบ่ายสามครึ่งนี่ครับ เป็นสาวฝรั่งเป็นบ่าวฝรั่งครับ นี่ครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆเรื่องการท่องเที่ยวของไทยนะครับตอนนี้ก็มีคนมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ สาวแปดอ๋อสาวสี่ล้านแปดแสนหนึ่งหมื่น เก้าร้อย แปดสิบแปดคนนะครับยอดณวันที่สิบห้านะครับ สิบห้ากันยายนนะครับ แต่วันถ่ายคลิปนี้บ่าวนัทคิดว่า ถึงสิบห้าล้านคนแน่นอนครับ เพราะว่าคนมาเที่ยวเมืองไทยโดยเฉลี่ยวันละ เก้าหมื่น คนนะครับ มาด้านนี้ก็เป็นหนุ่มสาวเป็นสาวหมวยหนุ่มตีโอ้โห มาซื้อเสื้อผ้ามาซื้อชุดนอนมาซื้อเกิบครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ นี่ครับ เป็นสาวฝรั่งครับ แต่บ่าวนัทชอบการติดป้ายราคานะครับ ก็ถือว่าเป็นการไม่เอาเปรียบนักท่องเที่ยวเนาะ ขายให้คนไทยเท่าไรขายให้ชาวต่างชาติก็เท่านั้นนะครับนี่ครับร้านนี้แปดคู่ร้อยบาทครับ ถูกจริงๆครับแปดคู่ร้อยบาทครับ แล้วแบบนี้ พ่อค้าแม่ค้าจะได้ราคาบ่เนาะเนาะพี่น้องอ๋อจะได้กำไรบ่เนาะเนาะนี่ครับ แปดคู่ร้อยบาทครับป้าดนี่ครับ ด้านนี้ก็เต็มครับอือหือ โอ้โหด้านนี้ก็เป็นทางเข้าทางออก มิกจตุจักรครับ มิกจตุจักรเป็นทางเข้าทางออกนะครับ ก็ขอเชิญนะครับขอเชิญ เอฟ ซี ซูบอนเด้อถ้าเพิ่มมาเนาะก็ขอเพิ่มมาเที่ยวมาชมนะครับ ไม่ซื้อไม่ว่าก็ขอเพิ่มมาย่างชมภาพบรรยากาศนะครับ มาแล้วเฮาก็เอาลงโซเชียลครับ เชิญชวนหมู่พวกเพื่อนฝูงมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีโซเชียลเนาะ การที่เราเอาลงโซเชียลก็เป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ครับ เชิญชวนคนมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ เมืองไทยกับเมืองเสรีภาพครับ เข้ามาแล้วเราก็สามารถไปได้ทุกที่นะครับ นอนไหนก็ได้นะครับเมืองไทย รวมทั้งไม่มีกองหลีดกองหลอนครับก็มีแต่กองปราบครับ ปราบคนบดีนะครับ ร้านน้ำหอมครับ ฮีโร่อ๋อเฮิร์บแคร์ครับเฮิร์บแคร์ ร้านหายทรงสางเซอร์สางครับพี่น้องนี่ครับ ป้านี่ครับ ด้านนี้กับสาวหมวยหนุ่มตี เป็นสาวมุสลิมครับเป็นสาวฝรั่ง excuse me สุขใจจริงๆครับพี่น้องนี่ครับที่เห็นเพิ่นมาเที่ยวเมืองไทยเนาะนี่ครับ แต่ตามตอกซอกซอยตามโซนต่างๆก็ไม่ขอเข้าไปนะครับ ถ้า เอฟ ซี จะมาเที่ยวชมก็ขอเชิญเด้อขอเชิญมาด้วยตัวเองนะครับ โอ้โห เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับมา กินน้ำมานะกินน้ำมากินไอติมแบบชิลๆครับ นี่ครับ ตอนนี้บังกล้องเนาะ <laughs> ตัวใหญ่จริงๆบังกล้องครับ โอ้โห ด้านนี้กับร้านขายเคสโทรศัพท์ครับ แล้วก็ขายอะไรเอ่ย ขายกาแฟขายกาแฟเนาะ โอ้ร้านนี้ขายดีจริงๆครับพี่น้องครับ ป้านี่ครับมาด้านนี้เป็นเฮมอโรมาก็ขายดีครับ ในซอยคนก็เต็มนะครับในซอยแต่ไม่ขอเข้าไปเด้อครับ นี่ครับพี่น้องเฮมอโรมาครับนี่ครับ แต่มาแจนี้เป็นโซนสตรีทฟู้ดครับแจนี้ครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็นสาวหมวยเนาะนี่ครับเป็นหนุ่มตีเป็นหนุ่มฝรั่งครับป๊าด มาตรงนี้เยอะจริงๆครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับเป็นสาวยูทูบเบอร์มากับแฟนเนาะ อือหือ ด้านซ้ายมืออ๋อด้านขวามือก็เป็นร้านโถพูนะครับ โถพูนี้เต็มไปด้วยหนุ่มสาวชาวต่างชาตินะครับโอ้โห ทุกคนก็มีแต่รอยยิ้มเนาะมาเที่ยวเมืองไทยใบหน้าเปื้อนยิ้มครับ วัดตีโท มามองนี้หลายเพิ่มพี่น้องนะครับ โอ้โหนี่ครับ โอ้โห ร้านขายน้ำผลไม้หอมฟุ้งครับ ปาติโท มาโซนนี้เยอะจริงๆ ตอนนี้ก็ยังไม่ค่ำนะครับถ้าค่ำกว่านี้คนเต็มครับ ร้านราชา ไข่หมึกทอดครับป๊าด โอ้โหพี่น้องเป็นนะครับคนเต็มครับนะครับ เยอะจริงๆครับ วันนี้คับคั่งเนาะวันนี้กับค่าคำไปด้วย ชาวต่างชาตินะครับเพิ่นมาเที่ยวเมืองไทยนะครับอือหือนี่ครับ มาเห็นแล้วก็หมดคำสีเว้าเลยครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ มาซื้อของกินมาซื้อน้ำผลไม้ลูกชิ้นไส้กรอกครับนี่ครับ น้ำปลาหวานเจดีทองนี่ครับพี่น้อง มาย่างกินแบบชิลๆครับ นี่แหละเมืองเสรีภาพครับ โอ้โห ด้านนี้คนเต็มๆครับพี่น้องนี่ครับหลายเพิกนะครับนี่ครับ อือหือ ด้านขวามือคนก็เต็มนะครับนะครับหนังเต็มนะครับ แต่ตรงนี้หลายกว่าครับ ตรงนี้เต็มคาราเบลครับพี่น้องนี่ครับ เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ โอ้โหเยอะจริงๆ เป็นสาวฝรั่งมานั่งกินครับพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็ใช่นะครับพี่น้องนี่ครับ บังกล้องเนาะ <laughs> ตัวใหญ่จริงๆ <laughs> เป็นหนุ่มฝรั่งบังกล้องครับ <laughs> ตัวใหญ่มากครับ <laughs> ด้านนี้ก็ ร้านขายน้ำครับพวก ไส้กรอกปอเปี๊ยะครับข้าวโพดคลุกเนยครับพี่น้องนี่ครับ อือหือน่ากินนะครับน้ำมะพร้าว โอ้โห สุดยอดจริงๆ นี่ครับ เป็นสาวฝรั่งครับ พี่น้องเอ้ยสุกเจอสุกเจอครับนี่ครับ นี่ครับ แล้วอันนี้คืออะไรเอ่ยด้านนี้ครับ <laughs> ด้านนี้เบื้องแล้วก็อ๋ออันนี้ก็ เป็นสาวต่างชาติครับนี่ครับพี่น้องนี่ครับ มาเที่ยวเมืองไทยเนาะ สุดยอดจริงๆเอา อย่างต่อนะพี่น้องเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะนี่ครับ แต่ด้านนี้ก็เป็นตึกแดงนะครับด้านนี้ด้านนี้คือตึกแดงครับ โอ้โหหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยเนาะสุมเจ้านี่ครับ ไม่ไป ข้างบ้าน สามสี่นาฬิกาเลยเนาะนี่ครับ ลงเครื่องมาก็ลากกระเป๋ามาเลยครับเป็นผู้สาวครับ คนมาหลงหลายหรือว่าคนมาเยอะแยะนะครับแต่ก็ไม่มีขยะนะครับ ขยะไม่มีเลยครับ มาซื้อเสื้อผ้าครับราคาแปดสิบบาทครับถูกถูกเนาะพี่น้อง ไม่แพงนะครับด้านนี้ก็เป็นสาวมุสลิมครับนี่ครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆ นี่ครับด้านนี้ก็เป็นสาวฝรั่งครับเพื่อนก็ออกมาจาก เอ็ม อาร์ ที กำแพงเพชรเนาะด้าน ขวามือก็คือ เอ็ม อาร์ ที กำแพงเพชรนะครับ ถ้า เอฟ ซี จะมาก็ขอให้มาด้วย เอ็ม อาร์ ที นะครับ ด้านขวามือนี่เป็นสาวน้อยเป็นบ่าวน้อยฝรั่ง <laughs> ด้านนี้เป็น เอ็ม อาร์ ที กำแพงเพชรครับ ด้านขวามือครับ อ่านี่ครับ เยอะจริงๆวันนี้เดินเต็มนะครับ วันนี้คนหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยเนาะพี่น้องนี่ครับ หลั่งไหลมาที่จตุจักรครับมาซื้อข้าวซื้อของมาส้มภาพบรรยากาศนะครับนี่ครับ โอ้โห เป็นบรรยากาศที่คึกคักมากเนาะนี่ครับมาแล้วบางคนก็มาเซลฟี่ครับนี่ครับมาแล้วเพื่อนก็มาเซลฟี่นะครับตั้งกล้องถ่ายรูปครับนี่ครับ <laughs> ด้านนี้ก็ชาวต่างชาติครับ นี่ครับเป็นสาวฝรั่งครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ แต่คนที่มาย่างอยู่มองนี้ส่วนมากก็เป็นผู้ที่มาย่างชมภาพบรรยากาศนะครับแต่ถ้าคนที่จะซื้อเข้าซื้อของเนาะ เพิ่นก็จะเข้าไปตามซอย ไปตามโซนต่างๆนะครับ แต่คนอยู่ตรงนี้แหมแหมแหมลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลแหมแหมหมั่นไส้ซะเหลือเกิน แต่คนที่มาย่างมองนี้ก็เป็นคนที่มาชมภาพบรรยากาศนะครับ แต่เบื้องแล้วก็คิดว่าคงมีคนไทยด้วยนะครับแต่ก็น้อยเนาะ เป็นสาวมุสลิมครับ ร้านหายกระเป๋าหายเสื้อผ้าครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอเดินหนึ่งรอบนะครับ วันนี้กับฟ้ามาพี่น้องเอ้ยกลัวฝนตกครับนี่ครับ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มเนาะเพราะว่า ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนครับ โอ้ ร้านนี้น่ากินครับ ร้านนี้ แต่อ่านไม่ออกเนาะ เป็นตัวอังกฤษครับ บางคนเพิ่นก็มาถ่ายคลิปวิดีโอเนาะบางคนก็มาถ่ายรูปนะครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เยอะจริงๆ ป๊าดนะพี่น้องเอ้ยนะครับ ลายเพิร์กนะครับ นี่ครับยางเต็มครับ ป๊าด ด้านนี้ก็ชาวต่างชาตินะครับพี่น้องนี่ครับ ก็มีคนทุกเชื้อชาติเนาะ มาเที่ยวเมืองไทยมาโฮมโตอยู่ที่เมืองไทยครับ วันนี้ถึงแน่นอนครับสิบห้าล้านคนนะครับขอฟันธงครับ มาเที่ยวเมืองไทยโดยเฉลี่ยวันละ เก้าหมื่น คนนี่ครับวันนี้ถึงแน่นอนครับ โอ้โหด้านนี้ก็เป็นหนุ่มสาวมวยสาวเป็นหนุ่มตีสาวมวยเป็นบ่าวฝรั่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะครับนี่ครับ อือหือเยอะจริงๆนี่ครับ เป็นสาวฝรั่งมากินไอศครีมมะพร้าวครับ ป๊าดด้านนี้คนกับหลายพี่น้องเอ้ยนี่ครับเต็มๆครับวันนี้ครับนี่ครับ สุดยอดจริงๆ ภาพแบบนี้ต้องที่เมืองไทยเท่านั้นนะครับในเอเชียในอาเซียนนี่ครับ นี่ครับ เมืองไทยยืนหนึ่งเนาะเรื่องการท่องเที่ยวครับนี่ครับเป็นสาวฝรั่งเป็นบ่าวฝรั่งครับ โอ้โห ด้านนี้ก็ล้นหลามครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ มาตรงนี้เดินแทบไม่ได้ครับนี่ครับ มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับนี่ครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆนี่ครับ ยางเต็มครับพี่น้องนี่ครับ
Right now we have a lot of Chinese town.
โอ้โห สุดยอดสุดยอดครับวันนี้ครับนี่ครับ อือหือ มดคำสิวะพี่น้องเอ้ยนี่ครับมดคำสิวะครับ ชื่นใจชื่นใจครับ Welcome to Thailand เด้อครับมาเที่ยวเมืองไทยก็ขอให้มีความสุขนะครับ ป๊าดเยอะจริงๆนี่ครับพี่น้อง นี้ยังไม่ค่ำนะครับ ตอนนี้ยังไม่ค่ำตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาตรงครับป๊าดนี่ครับ โอ้โห เป็นชาติต่างชาติทั้งนั้นพี่น้องเอ้ยนะครับ หลั่งไหลกันเข้ามาครับมาเที่ยวเมืองไทยครับเมืองไทยกับเมืองแห่งเสรีภาพครับเมืองแห่งความสุขเนาะนี่ครับ มาแล้วก็สุขใจนะครับ นี่ครับ ป๊าดด้านนี้ก็เต็มครับพี่น้องนี่ครับ อือหือครับเป็นสาวฝรั่งมากับแฟนครับนี่ครับ ปาติโทนี่ครับ ที่ฟังเสียงเว้าเสียงจ๋านี่ ไม่ใช่คนไทยนะครับเป็นชาวต่างชาติล้วนๆครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห สุขใจจริงๆครับ โอเคนะพี่น้องคลิปนี้กะเพียงแค่ตั้งเจอพามาย้างชมหนึ่งรอบเด้อ วันนี้ก็คือวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนสองห้าหกเจ็ดนะครับ แต่คลิปนี้ก็ขอลงวันพรุ่งนี้นะครับคาดว่าวันนี้คงตัดต่อไม่ทันครับ เพราะว่าต้องเอาเพลงมาประกอบเนาะเพราะว่าเพลงดังซะเหลือเกินครับตรงนี้ครับ โอ้โห อยากถามเด้สุ่มเจ้าคือมีไปเที่ยว ทางบ้านแน่เนาะ เป็นเผลอหรือว่าทำไมหลั่งไหลมาแต่เมืองไทยครับนี่ครับ อือหือ โอ้โห เยอะจริงๆนี่พี่น้องโอ้โหสาวมวยมากก็พอกับแม่ครับนี่ครับ <laughs> มาเที่ยวเมืองไทยเนาะ ก็ขอให้มีความสุขนะครับ ด้านนี้ก็ขายสาวญี่ปุ่นครับพี่น้องนี่ครับ อือหือ ด้านนี้กับบ่าวฝรั่งครับ ปาติโท โอ้โห วันนี้เต็มเต็มวันนี้ครับ ก็ขอฟันธงอีกครั้งนะครับ ภาพบรรยากาศแบบนี้ณวันนี้จะมีชาติต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยถึงสิบห้าล้านคนแน่นอนครับขอฟันธงนะครับ โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นเนาะกับเมืองไทยครับ คนก็หลั่งไหลมานะครับ พี่น้องเอ้ยนะครับ โอเคเนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำบายดีเด้อ สวัสดีนะครับ อือหือ เยอะจริงๆ มาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะบรรยายแบบได้ครับ ก็มีแต่ความสุขเจอสุขใจนะพี่น้อง ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ บ๊ายบาย สุขใจสุขใจวันนี้